ชายที่มาพร้อมกับตะเกียงได้เดินมาดูเครื่องมือดักปลาที่เรียกว่าลี่หรือจะเรียกว่าหลี่อะไรก็ตามแต่ แต่ที่แน่ๆดูไม่เหมือนเลยสักนิด โบเบว่างเปล่านึกอยู่แล้วไอ้โกเอ้ยว่าแล้วไอ้โจก็รีบกลับหลังหันไป และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันจะได้เรื่องไหมวะไอ้โกท่าทางไม่เหมือนลี่ดักปลาเลยก็นี่ละโว้ยแค่รอใส่ตะข่ายดักปลามันก็ได้แล้วนะเพื่อน เอ็งพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะที่จะไปกับข้านะ หุบกองกอยเนี่ย แต่ข้าว่าไปที่อื่นกันดีกว่ามั้ง จำไว้นะไอ้โจว่าอย่าโผล่ไปแถวหุบกองกอยเดี๋ยวจะได้ไปอยู่ในเมืองผีละเองนะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย และไอ้โจกับไอ้โกก็มาวางลี่ดักปลาในพื้นที่ละแวกบ้านข้าว่าแล้วไอ้โจว่าแถวบ้านเรามันไม่มีปูปลาแล้วก็จริงอย่างที่เอ็งว่านั่นแหละจะให้ข้าทำยังไงแล้วก็หุบกองกอยไงละเพื่อน แล้วที่ชาวบ้านเขาพูดกันล่ะพวกนั้นมันคงหวงก้างไม่ให้พวกเราเข้าไปหาปลาละสิแต่ตาข้าไม่เคยโกหกนะ เอานะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้ารับประกันเลยว่าข้าจะวิ่งก่อนเองแน่โธ่ไอ้โกและสองหนุ่มไอ้โกกับไอ้โจก็มาถึงที่หมาย ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมล่ะว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่ปลาเต็มไปหมดงั้นพรุ่งนี้เราค่อยมาดูตอนน้ำลงเถอะว่าแล้วทั้งสองต่างก็แยกย้ายกันไปหาที่พักที่ผ่อนแต่ทว่าในยามค่ำคืนไม่รู้แม่สาวที่ไหนนั้นเดินมา นอกจากจะทำตัวลับๆล่อๆแล้วยังก้มลงไปดูปลาที่มาติดอยู่ในลี่ก่อนที่จะได้เอื้อมขึ้นมาเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยน้ำลดแล้วปลาก็ไม่เหลือสักตัวเลยข้าบอกเองแล้วว่ารูมันใหญ่ขนาดนั้นนะไม่ได้ทำมาจับหมูหมาสักหน่อย แล้วปลามันมาติดตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ข้าว่ามันต้องมีใครมาแอบขโมยปลาพวกเราแน่ งั้นคืนนี้ข้าจะเดินมาดูก่อนแล้วกัน ว่าแล้วโบเบ๋ รีบกลับไปตามไอ้โกมาดูดีกว่าเดี๋ยวไม่เชื่อข้าอีก ในขณะที่ไอ้โจกลับไปตามไอ้โกแม่สาวปริศนาก็ได้ย้อนกลับมาอีกเดินล้อมหน้าล้อมหลังล้วงเอาปลามากินเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สองหนุ่มนั้นย้อนมาถึงพอดีเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะมาขโมยปลาพวกข้าหรือไงเล่าแม่สาวที่กำลังโซยโอมากาเสะปลาดิบนั้นเหมือนกับว่าถูกขัดจังหวะในความฟินรีบกระโจนเข้าหาสองหนุ่มด้วยความโกรธเกรี้ยว ทันทีที่น้ำบริเวณนั้นแตกเป็นฝอยแม่สาวตาสองสีก็ได้แยกเขี้ยวใส่รีบไปเว้ยโจ ในขณะที่เอโกนั้นหายวับไปแล้วเอโจกับขาแข็งวิ่งไม่ออกส่วนแม่สาวกองก่อยก็หันมายิ้มให้นอกจากจะชอบกินของดิบแล้วดูท่าดูทางก็น่าจะชอบกินของสดด้วย ขยับตัวไม่ได้เลยเรียบร้อยโรงเรียนผีกองก่อยแม่ผีสาวจับขึ้นบ่าแล้วก็เดินหน้าไป ก่อนที่จะได้พาไอโจเข้าไปมุดถ้ำและเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงเช้า เอ็งมีอะไรจะพูดกับข้าเลยโกฮะก็ไอโจ้นะสิป่านนี้มันยังไม่กลับมาเลย เล่โกก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตาคุณฟัง งั้นก็รีบไปกันเถอะเพื่อมีอะไรจะได้ช่วยมันฐาน และทั้งสองก็ได้รีบรุดมาที่เกิดเหตุนั่นก็คือหุบกองก่อย เจ้าที่เจ้าทางผีป่าช่วยปล่อยลูกหลานข้ามาด้วยเถอะเกิดถ้าผีมันติดใจมันจะปล่อยให้กลับมาง่ายๆไหมล่ะตาคุณ เองก็พูดไปเรื่อยกำลังหน้าสิ่วหน้าขวาในนี้ และคำขอของเฒ่าขุนก็เป็นผลเอโจได้โผล่หัวออกมาปะผีไอโจ ไอ้โจ เอ็งยังไม่ตายใช่ไหมนั่นนะ ข้าเคยตายแล้วนะแต่ฟื้นรีบไปกันเถอะอะไรของเอ็งว่าตายแล้วฟื้นนั่นนะสิ แล้วเมื่อกี้เอ็งพูดอะไรของเอ็งว่าตายแล้วฟื้นน่ะ ไหนลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นข้าจะให้น้าแหบเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ภายในถ้ำนั้นแม่ผีสาวกองกอยดูเหมือนจะพอใจที่มีชายหนุ่มมาอยู่ด้วยส่วนไอ้โจ้เมื่อรู้สึกตัวก็ค่อยๆลืมตามาดูก่อนที่มันจะค่อยๆหลับตาแล้วแกล้งหลับ ส่วนแม่ผีสาวก็เอามือมาลูบๆคำๆหวังจะปลุกให้ตื่น และไอ้โจ้ก็ได้แต่แกล้งหลับทำตัวแข็งทื่อถูกจับพลิกคว่ำพลิกหงายก็ไม่ยอมตุกติกหรือกระดุกกระดิกเลย ถึงตอนนี้แม่ผีสาวก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้โจ้นั้นน่าจะตายแล้วเพราะไม่ได้ยินเสียงหายใจของไอ้โจ้เลยเพราะมันกลั้นเอาไว้เมื่อกลั้นเอาไว้มากๆลมที่อยู่ในท้องก็เริ่มจะหาทางออกและก็ไหลออกไปทางรูก้นหรือที่เรียกกันว่าลมตดนั่นเอง แม่ผีสาวที่ได้กลิ่นเหม็นตลบอบอวนนั้นก็ได้แต่คิดว่าไอ้โจ้นั้นตายไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เน่าเร็วขนาดนี้และก็เหมือนเดิมแบกมาก็ต้องแบกไป เอาร่างมาวางเอาไว้และก็หยิบบางอย่างมาเหน็บไว้ที่เอว จากนั้นแม่ผีสาวก็กระโดดก่อยก่อยหนีไปเมื่อไอ้โจไม่รู้สึกถึงภัยร้ายแล้วมันก็รีบลุกขึ้นมาก่อนที่จะได้วิ่งไปเจอตาขุนและไอ้โก และเอ็งไม่ได้โดนผีกองกอยมันกัดมันกินตรงไหนใช่ไหมวะเพื่อน มันก็ไม่น่าจะกินนะตำนานว่ามันชอบเอาคนไปทำผัวแล้วมันก็มีเงินมีทองด้วย ว่าแต่มันเอาอะไรเหน็บที่ชายเอวของเองล่ะฮะนั่นนะสิข้าก็ลืมดูเลยว่าแล้วไอ้โจก็ได้เอื้อมมือเข้าไปหยิบแสงประกายเจิดจ้าที่สะท้อนกับแสงอาทิตย์รู้ได้ทันทีว่าเป็นของมีค่า นี่มันทองนี่นะ แล้วมันหมายความว่ายังไงล่ะฮะตาคุณ เขาก็ว่ากันว่าพวกนี้มันจะฝังของมีค่าเอาไว้หากคนที่มันรักนั้นจากไปจะได้เอาไปใช้ในยมโลกยังไงล่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะ มีอะไรแล้วค่อยว่ากันนะโว้ย ว่าแต่มันจะรีบไปนอนจริงๆเหรอนั่นนะ ข้าก็อยากจะได้สักก้อนสองก้อนละนะถึงได้ย้อนกลับมานี่ไงเล่าว่าแต่เสียงอะไรอยู่ในลี่วะหรือว่าป่าใหญ่ เอโกได้ก้มลงไปส่องในลี่มาตรฐานที่มันได้สร้างเอาไว้และก็จริงอย่างที่เอโจว่านอกจากหมูหมาก็ยังมีผีกองก่อยเข้าไปอยู่ตั้งตัวหนึ่งด้วย อย่าบอกนะว่าข้าไม่เอาก็ได้เว้ยข้ายกให้ ว่าแล้วเอโกก็วิ่งจนน้ำบานอีกครั้ง ปล่อยให้ผีกองก่อยภาคกะกลางวันนั้นได้ทำงานกันต่อไป ส่วนลี่ดักป่าก็ถูกทิ้งเอาไว้ให้เป็นของผี จนเป็นที่มาของคำว่าลี่ผีท้ายคลิปยังมีคลิปสั้นตลกตลกส่วนกับผมนะแหบหลอนก่อนเล่าขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
Run.
何？
What?
Huh?
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ